ก็วันนี้ในโอกาสที่ได้มาเยี่ยม หาคุณโยมทั้งหลาย ซึ่งเปิดกิจการมาได้ตั้ง6ปีแล้วล่ะ ก็ต้องถือว่ามั่นคงแล้วนะ6ปีนี้ต้องถือว่ามั่นคง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จึงขอมอบหลักในการใช้เงินให้คุณโยมนำไปพินิจพิจารณานะ เงินนี้นะไม่มีคุณค่าโดยตัวของมันเองนะ มันจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเรารู้จักใช้ ถ้าเราไม่รู้จักใช้เงินก็เป็นเพียงสิ่งสมมุติชนิดหนึ่งเพราะว่ามันก็คือกระดาษก็คือเงินเหรียญหรือเหรียญกระสาบที่มนุษย์สมมุติว่ามันมีค่าแต่ถ้าเราเอาไปโยนให้ชาวป่าชาวดอยที่เขาไม่รู้ค่าโยนให้สิงสาราสัตว์ที่เขาไม่รู้ค่าก็ไม่มีความหมายอะไรเงินจะมีความหมายก็ในหมู่มนุษย์ที่ยอมรับสมมุติร่วมกันเท่านั้นฉะนั้นโดยตัวมันเองนี้ จะมีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้เงินนั้นอย่างไรนี่ถ้าใช้เป็นก็เป็นใช้ไม่เป็นก็เป็นโทษ ใช้เป็นก็เป็นคุณหมายว่าเงินก็จะเป็นที่มาของคุณภาพชีวิตให้เราได้กินให้เราได้ใช้ ให้เราได้เรียนหนังสือให้เราได้สร้างครอบครัวให้เราได้ช่วยเหลือสังคม ให้เราได้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทีนี้ถ้าใช้ไม่เป็นก็ใช้ไปซื้อเหล้าซื้อยาซื้อสิ่งเสพติดมาบริโภคแม้กระทั่งใช้เงินไป ปั่นหัวรังควานคนนั้นรังควานคนนี้ ทำให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายไปกันหมดสิ้น พระพุทธองค์จึงเรียกเงินว่าจึงเรียกเงินด้วยสองชื่อ ชื่อหนึ่งก็เรียกว่าปัจจัยแปลว่าเครื่องใช้ในการยังชีพ อีกชื่อหนึ่ง อสรพิษ นี่พระพุทธองค์เรียกอย่างนี้นะ หนึ่งชื่อปัจจัยแปลว่าเครื่องใช้ในการยังชีพ เงินเนี่ยจะทำให้เรามีชีวิตที่สุขสบายแต่ถ้าใช้ไม่เป็นมันจะเป็นอสรพิษคำถามก็คือแล้วทำอย่างไรจึงจะใช้เงินให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของเงิน ท่านบอกว่าหนึ่งเก็บไว้เป็นทุนสำรองคงคลังเพื่อยังชีพในยามฉุกเฉินพูดง่ายๆว่าฝากธนาคารเอาไว้เจ็บไข้ได้ป่วยปุบปับก็ไปเบิกมาใช้ หรือถึงแม้เราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ถ้ามีเงินอยู่ในธนาคารโยมมีความมั่นใจไหม อบอุ่นไหม หัวเราะเสียงดังนะ คนมีเงินเนี่ยนะ ไปที่ไหนมันก็ รู้สึกว่าเชื่อมั่นในตัวเองไหมโยมนะเดินเข้าไปในสมาคมไหนคนมีเงินเนี่ยมันจะเดินแบบสง่าผ่าเผยอึ่งอาจเป็นนั่งแถวหน้าเลยนะ ก็เรารู้สึกว่า เรามั่นคงไง ฉะนั้นหนึ่งเก็บเป็นเงินสำรองคงคลังเพื่อสร้างความมั่นคงของ ชีวิตและจิตใจ คือมีเงินเนี่ยใจก็มั่นคงนะ ไม่กลัวอะไรหรอก ชีวิตก็มั่นคงคือมันเป็นฐานรองรับชีวิตทั้งชีวิตครอบครัวทั้งหมด นี่ข้อสอง รู้จักนำเงินนั้นมาจับจ่ายใช้สอยเพื่อเลี้ยงตัวเองครอบครัวและคนใกล้ชิด ให้กินอิ่มนอนอุ่นในโลกนี้มีคนมีเงินจำนวนมากแต่ คนจำนวนมากเหมือนกันมีแต่ไม่ใช้ มีแต่ไม่ใช้ตระหนี่ถี่เหนียวเกินไปไม่ยอมกินไม่ยอมใช้ตัวเองก็ไม่อิ่มคนอื่นก็ไม่อิ่มตัวเองก็ไม่อุ่นคนอื่นก็ไม่อุ่น ตกลงมีหาแทบล้มแทบตายแต่ไม่ต้องกินไม่ต้องใช้กะใช้ครั้งเดียวตอนไหนรู้ไหมตอนที่ไปอยู่ในโรงพยาบาล เช่าห้องแพงๆ แล้วก็เรียกกันว่าห้องพิเศษ ห้อง ICU แพงๆหรูๆ เลยได้ไปใช้ตอนนั้นอย่างหนำใจใช้แล้วก็ลงรับดับไป จะเอาตอนนั้นไหม เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยถ้ายังไม่ใช้มันก็ยังไม่ใช่เงินของเรา ถึงแม้เราจะฝากมันไว้นะ มันก็เป็นแค่ฟองอากาศ ใช่ไหม เป็นฟองของอุปทานก้อนหนึ่งซึ่งมีแต่ตัวเลขอยู่ในบัญชีของเราแล้วก็ของธนาคารดังนั้นต้องรู้จักใช้บ้างให้ตัวเองก็อิ่มลูกน้องก็อิ่ม ให้ตัวเองก็อิ่ม ครอบครัวก็อิ่ม กินอิ่มนอนอุ่น บริวารของเราลูกน้องของเราญาติวงศ์พงศาของเรา ถ้าเรามีเงินแล้วเราไม่กินเราไม่ใช้ เขาเกลียดเรานะเขาจะตำหนิเราว่ามีทำไมตระหนี่ทีเหนียวมีแต่ไม่แบ่ง ทั้งที่มันก็เป็นเงินของเรานะแต่เขาจะด่าเรานะ จริงไหม เขาก็ไม่ได้มาหากับเรานะแต่พอเราไม่แบ่งนะมันด่าเราเลยนะ นี่มันจะเริ่มเป็นอสรพิษแล้วนะ เพราะฉะนั้น มีเงินแล้วกินด้วยใช้ด้วยแบ่งด้วย ถือหลักยิ่งรวยก็ยิ่งให้ยิ่งได้ก็ยิ่งแบ่งปันและคนที่เขาอยู่กับเรานะถ้าเขากินอิ่มนอนอุ่น เขาก็จะให้แรงงานเราเต็มที่ทีนี้ถ้าเขามาอยู่กับเราเขาก็เห็นว่าเงินเข้ามือเราอยู่ตลอดเวลาแต่ทำไมจ่ายฉันน้อยเหลือเกิน เขาจะลดความสามารถลงมาครึ่งหนึ่ง จ้างแค่ไหนเขาก็ให้แค่นั้นเห็นไหม ฉะนั้นคุณโยมหลายคนเป็นผู้บริหารต้องจำหลักตรงนี้ไว้นะ ว่าพนักงานของเราเขาจะให้ใจเราก็ต่อเมื่อ เขาได้กินอิ่มนอนอุ่นกินคนเดียวก็อิ่มคนเดียว นะแบ่งกันกินจะได้อิ่มทุกคนเขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลบริษัทห้างร้าน ของเราให้กินอิ่มนอนอุ่นเหมือนกันทั้งหมดนี่คือประการที่สอง ให้แบ่งกันกินให้แบ่งกันใช้ให้มีความสำราญเบิกบานใจกันทั้งครอบครัวกันทั้งบริษัทกันทั้งตระกูล ถ้าทำได้อย่างนี้ ช่วงเวลาที่เรามีเงินจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเพราะว่า ญาติพี่น้องครอบครัว วงศาคณาญาติก็จะมาล้อมหน้าล้อมหลังเรา คนที่มีเงินและรู้จักใช้เงินเป็น จะมีทั้งเงินและจะมีทั้งบริวาร เพราะรู้จักกินเพราะรู้จักใช้ประการที่สามต้องเอาเงินไปต่อเงิน คือมีเงินแล้วเก็บใส่ตุ่มใส่ไหใส่ท่อแป๊บ PVC ฝังดินอย่างนี้นะ ซ่อนไว้ในห้องใต้หลังคาบนฝ้าเพดานอย่างเงี้ย โยมว่ามันจะงอกไหม มันไม่งอกนะ จำซ่อนเท่าไหร่มันก็เท่านั้น เพราะฉะนั้นประการที่3นี้ท่านบอกว่าจงเอาเงินไปต่อเงิน คือรู้จักเอาเงินไปทำธุรกิจ ให้เงินงอกงาม ให้เงินงอกเงย อย่างที่โยมทำอยู่ตรงนี้แหละถูกต้องแล้ว พอมีเงินเก็บเงินได้แล้วก็นำมาต่อยอดทำธุรกิจเพื่อให้เงินนั้นหมุนเวียนนะ เราอยากจะให้เงินหมุนเวียนเราก็หว่านเงินต้นของเราหรือเงินทุนของเราลงไปในธุรกิจ แล้วให้เรารดน้ำด้วย น้ำ คือคาถาหัวใจเศรษฐี4ข้อนะ จำให้ดีนะ หลักในการเอาเงินไปต่อเงิน คือ1หว่านเมล็ดพันธุ์คือเงินต้นลงไปในธุรกิจที่สุจริตนะ ที่ไม่สุจริตอย่าไปหว่านลงไปนะเสียของ ขาดทุนทุนหายกำไรหดหมดเอาไปหว่านลงในธุรกิจที่เป็นสัมมาอาชีพอันสุจริต แล้วให้หล่อเลี้ยงด้วยน้ำซึ่งมีส่วนผสมของปุ๋ย4ชนิด 1ปุ๋ยที่ชื่อขยันหา 2ปุ๋ยที่ชื่อรักษาดี 3ปุ๋ยที่ชื่อกัลยาณมิตร 4ปุ๋ยที่ชื่อใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เนี่ยปุ๋ยที่จะทำให้เป็นเศรษฐีและเงินมันงอกมันเงยขึ้นมานะ มีส่วนผสมอยู่4ตัว นะ1สูตรแต่มีส่วนผสมอยู่4ตัว ตัวที่1ขยันหา ตัวที่2รักษาดีตัวที่3มีกัลยาณมิตรตัวที่4ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ขยันหาหมายความว่าอย่าขี้เกียจ อย่าอู้งาน หนักต้องเอาเบาต้องสู้ อย่าเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาว ขยันหานั้นหลวงวิจิตรวาทการเคยแปลเอาไว้ว่ามาจากคำว่า ขายัน ขยันมาจากคำว่าขายัน คือถ้าขาไม่ยันจะได้เงินไหม ถ้านอนยาวทั้งคืนทั้งวันด้วยความขี้เกียจจะได้เงินไหม เพราะฉะนั้นไม่ได้นะ ต้องขายันนั่นคือต้องลุกออกมาหาเงินนั้นเป็นของกลางใครขยันหาเงินจะไหลมาเทมากองอยู่กับคนนั้น เงินนี่นะมันทนไม่ได้หรอกถ้าเห็นคนขยันนะ มันจะอยากมาอยู่ในกระเป๋าคนขยันจะดิ้นตายเลยนะเงินเนี่ยไปถามดูสิ แต่มันจะวิ่งหนีคนขี้เกียจนะ ใช่ไหม จะวิ่งหนีคนขี้เกียจ เพราะฉะนั้นขอให้โยมขยันหาเข้าไว้แล้วเงินจะไหลมาเทมาอยู่กระเป๋าของโยม รักษาดีก็หมายความว่าเมื่อได้เงินมาแล้วให้รู้จักเก็บให้รู้จักออม อย่าให้เป็นคนกระเป๋ารั่ว มีปัญญาหาต้องมีปัญญาเก็บ บริหารวิธีจัดเก็บเงินให้เป็นระบบก็แล้วกัน ส่วนจะบริหารอย่างไรเก็บอย่างไรนี้เป็นเรื่องที่คุณโยมจะต้องไปว่ากันเองแล้วนะ ทีนี้สูตรตัวที่3คือมีกัลยาณมิตร กัลยาณะแปลว่า ดีงามล้ำเลิศประเสริฐศรี มิตรก็คือเพื่อนกัลยาณมิตรก็หมายความว่าคบเพื่อนที่เป็นคนดีเข้าไว้ กัลยาณมิตรคือเพื่อนที่เป็นคนดีมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน โยมจะทำธุรกิจโยมไม่มีเพื่อนเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรที่ปรึกษาโยมจะตั้งร้านได้ไหม ยาก ใช่ไหมเราจะต้องมีคนนั้นปรึกษาคนนี้ช่วยเหลือคนนี้มาร่วมงานเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ที่ให้คำปรึกษาก็เป็นญาติผู้ใหญ่ เพื่อนที่สุมหัวคิดก่อสร้างบริษัทกับเรา ก็คือเพื่อน บริษัทบริวารที่มาช่วยเราขายของก็คือ ลูกน้องของเรา คนเราจะดีนั้นต้องมีมิตร เบื้องบน ท่ามกลางและเบื้องล่าง เรียกว่า นายดึงลูกน้องดันคนเสมอกันช่วย ถ้าคุณโยมมีมิตรครบ3ด้าน3มิตินะบนกลางล่าง รับรองจับธุรกิจไหนรุ่งหมด แต่ถ้าตัวคนเดียวไม่คบใครเลยฉันจะลุยของฉันล่ะฉันมีเงินน่ะ โยมมันจะรอดไหม ไม่รอดหรอกมีเงินเป็น10 ล้านโยมก็ต้อง พังทลายลงมาสักวันหนึ่ง ฉะนั้นอย่าลืมนะคนจีนเขาเตือนกันเอาไว้ว่า นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนยากจะเลื่อนตัวเองขึ้นสู่ที่สูง นะ นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนยากจะเลื่อนตัวเองขึ้นสู่ที่สูง เราจะต้องสมาคมกับคนให้เยอะที่สุด และต้องเป็นคนดีๆเท่านั้น คนไม่ดีอย่าไปเสียเวลาคบเพราะว่าชีวิตเรามันสั้น คบคนไม่ดีหนึ่งคนเนี่ยยุ่งไปทั้งชีวิตนะ ถ้าไม่เชื่อคุณโยมลองดูสักคนไหม ถ้าไม่เชื่ออาตมานะ วันไหนว่างๆบอกสามีว่าพี่อยู่ร้านนะหนูจะลองไปคบคนชั่วดู แล้วหลังจากนั้นชีวิตจะเป็นยังไงก็โทรศัพท์ไปบอกพระอาจารย์ด้วย
คงไม่แล้วล่ะ
จะดูว่าจริงหรือไม่จริงไงเห็นไหม
ลองมาแล้ว
เจอมาแล้วใช่ไหม
ลองมาแล้ว
หลังเดาะจนทุกวันนี้
หมดตัวเลย
เห็นหรือยัง เอาสุภาษิตจีนเหมือนกันเขาก็บอกว่า มีมิตร500คนยังน้อยไป นะมีศัตรูหนึ่งคนก็ยังมากเกินพอ เห็นหรือยัง ฉะนั้นคนเรามีมิตรสหายมากมายไปที่ไหนก็ไม่อดไม่กลั้น ทุกหนทุกแห่งที่ย่างเท้าก้าวเข้าไปจะได้รับการต้อนรับเสมือนหนึ่งเดินเข้าบ้านของตัวเอง ฉะนั้นโยมอย่ามัวแต่ทำธุรกิจนะ โยมจะต้องรักษาสัมพันธภาพคือ ไมตรีหรือผูกมิตรกับคนรอบข้างด้วย นี่คือสูตรตัวที่3สูตรตัวที่4ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง บริหารรายรับรายจ่ายให้มันสมดุลนะ อย่าจ่ายมากกว่ารับ มันต้องรับ มากกว่าจ่าย และพยายามบริหารจัดการให้มันพอเหมาะพอควร อย่าลงทุนในเกมที่เรามองไม่เห็นทางชนะ อย่าเสี่ยงจนเกินหน้าตัก คำเหล่านี้ให้โยมจำไว้ให้ดีแล้วโยมก็จะมีเงินนะ มันจะอยู่กับโยมตลอดไปถ้าจ่ายเกินหน้าตัก หน้าใหญ่ใจโตเกินไป แต่ว่าเงินนั้นน้อย หรือลงทุนในธุรกิจที่โยมมองไม่เห็นว่าจะชนะคือจะมีกำไรเมื่อไหร่ มีเงินเป็นแสนเป็นล้านโยมก็ต้องหมดตัวเขาสักวันหนึ่ง นี่ก็คือ ข้อที่3เงินต่อเงิน ด้วยการหว่านต้นทุน ด้วยการ ทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง หว่านเมล็ดพันธุ์ของธุรกิจลงไปสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นธุรกิจที่เป็นสัมมาอาชีวะอันสุจริต แล้วรดน้ำซึ่งมีส่วนผสมของปุ๋ยอยู่4ส่วนก็คือขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ถ้าได้อย่างนี้นะ เงินของโยมที่มีอยู่แล้วก็จะอยู่เพราะข้อหนึ่ง จะงอกงามเป็นบริษัทบริวารญาติวงศ์พงษา บริวารคอยห้อมล้อมเพราะข้อสอง และก็ จะงอกเงยเพิ่มพูนยิ่งขึ้นเป็นทวีตรีคูณเพราะข้อสาม แต่มันไม่พอ โยมอยู่ในบ้านไหนแผ่นดินไหนฉะนั้นประการที่สี่ โยมจึงต้อง เสียภาษีให้รัฐด้วยอย่าได้เลี่ยงภาษีเป็นอันขาด <laughs> นะ อันนี้โยมเข้าใจดีแล้วอาตมาก็จะไม่ลงลึกแหละนะ เพราะว่าถ้าไม่เสียภาษี อยู่ไม่ได้ ในประเทศตะวันตกทุกประเทศ คุณทำงานหนักได้เงินเยอะคุณต้องจ่ายภาษีเยอะ แต่เขาจะคืนให้ในรูปของรัฐสวัสดิการอย่างคุ้มค่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเกษียณแล้วทุกคนจึงมีเงินเหลือกินเหลือใช้เราจึงได้เห็นฝรั่งจำนวนมาก เดินทางท่องไปทั่วโลกมากกว่าคนไทยใช่ไหม เพราะว่าเขาจ่ายภาษีไง เอาต่อไปข้อที่5บำรุงสมณชีพราหมณ์ ผู้ทรงศีลทรงธรรมเป็นหลักชัยค้ำจุนสังคมเช่นที่คุณโยมได้ทำวันนี้นะ มีพระสงฆ์ผู้จาริกมาจากทิศทั้งสี่ โยมก็ระลึกนึกถึงว่าเนาะพระสงฆ์นี่เป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมเป็นเนื้อนาบุญของโลกถ้าไม่มีพระสงฆ์ เราจะมีศีลมีธรรมไม่เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจได้อย่างไร เราต้องถวายกำลังใจท่านนะเนี่ยอย่างวันนี้โยมก็จัดอาหารว่างเบาๆมาให้อาตมาได้ฉัน ถือว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วเพราะความสุขของคนเรานั้น ไม่ใช่มีแต่ความสุขกายนะ ลึกๆมนุษย์ทุกคนต้องการความสุขใจใช่ไหม ถ้าเรามีเงินมีทองสุขกายทั้งหมดแล้วอยู่บ้านราคาเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ถ้าคุณโยมรู้สึกผิดอยู่ในหัวใจ บอกใครไม่ได้ถ้าไม่มีพระสงฆ์ให้ทำบุญคุณโยมจะไปสารภาพผิดกับใคร บางครั้งคนมีเงินมีเพชรมีแก้วแหวนเงินทองยังกระตู้ทองเคลื่อนที่ตู้เพชรเคลื่อนที่ แต่อาตมาเคยพบว่าชีวิตไม่มีความสุขเลยเพราะลึกๆเขามีปมขัดแย้งอยู่ในใจ พอได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมจึงได้เริ่มมีความสุข ฉะนั้นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านั้นจำเป็นมากนะ เพราะเป็นที่ไหลหลั่งมาของความสุขในทางจิตวิญญาณหรือในทางจิตใจ โยมอย่าได้ประมาทดูเบานะ เราอุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์ไว้เพื่อให้ท่านหลั่งไหลออกมาซึ่งธรรมะที่เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตของเรา อุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์พระสงฆ์ก็ทรงทำไว้ให้ประชาชนให้มนุษยชาติทั่วทั้งโลก ถ้าทำอย่างนี้ก็เรียกว่า บ้านอวยทานและวัดอวยธรรม ต่างคนต่างให้ซึ่งกันและกันโยมก็จะมีความสุขทั้งกายมีความสุขทั้งใจ และก็ประการสุดท้ายก็คือประการที่6เราทุกคน เป็นเสมือนน้ำหยดเล็กๆไหลมาจากต้นน้ำลงสู่ทะเลใหญ่ แล้วโยมทั้งหลายก็เป็นน้ำหยดหนึ่งที่ไหลมาจากต้นน้ำที่ประเทศไทยณเวลานี้ ไหลออกอ่าวไทยมาจนถึงมหาสมุทร ซึ่งห้อมล้อมผืนแผ่นดินยุโรปนี้เอาไว้ เห็นไหม ไม่ว่าคุณจะไหลไปถึงที่ไหนในโลกนี้ก็ตามนะจะออกมหาสมุทรยิ่งใหญ่ไกลแค่ไหนก็ตามแต่น้ำทุกหยดนั้นล้วนมีต้นน้ำใช่ไหม ความข้อนี้ฉันใดคนทุกคนก็ฉันนั้นคือเราทุกคนต่างก็มีที่มาพูดอีกอย่างหนึ่งว่าน้ำทุกหยดมีต้นน้ำ คนทุกคนล้วนมีที่มา ดังนั้น การใช้เงินประการสุดท้ายก็คือเราจะต้องแบ่งอุปถัมภ์บำรุง บุพการีคือคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วย นะ แบ่งพ่อแบ่งแม่นะ อย่าลืมนะ ถ้าเราได้กินอิ่มนอนอุ่นแล้ว ลูกมีเงินใช้แล้วลูกมีเสื้อผ้านุ่งแล้ว ลูกทั้งหลายต้องย้อนกลับไปมองว่าแล้วพ่อฉันและแม่ฉันกินอิ่มนอนอุ่นเหมือนฉันไหม นะมีเสื้อผ้าอาภรณ์ใส่เหมือนฉันไหม มีเงินเก็บเหมือนฉันไหม เราต้องกลับไปถามพ่อถามแม่นะ อาตมาเองตอนเป็นเณรน้อยเนี่ยโยมอายุแค่17 18เท่านั้นเองอาตมาก็เริ่มทำงานแล้ว อาตมาสอนหนังสือ ที่วัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะ หลวงพ่อถวายเงินเดือน500 บาท อาตมานี่ ก็เก็บไว้200 บาทอีก300 บาทใส่ซองส่งไปให้โยมแม่ที่จังหวัดเชียงราย คิดตามภาษาเณรน้อยนะว่าแล้วเขียนจดหมายด้วยนะโยมแม่ลูกได้ทำงานแล้ว ได้สอนหนังสือน้องๆสามเณรหลวงพ่อถวายเงินตั้ง500 บาทนี่เป็นเงินเดือนก้อนแรกของลูกจึงส่งมาให้โยมแม่ ปรากฏว่าเมื่ออาตมากลับบ้านแม่ไม่เคยใช้เลยเก็บไว้ใต้ผ้าปูที่นอนอย่างดีโยมจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตแม่ก็ไม่ใช้ แต่แม่มีความสุขมาก เงินนั้นมันไม่ได้แปลเป็นข้าวปลาอาหารสำหรับแม่แต่มันได้เปลี่ยนรูปธรรมกลายเป็นความสุขทางจิตใจของแม่จนแม่ไม่กล้าใช้เงินก้อนนั้น ทั้งๆที่มันเป็นเงินแค่300 บาทแต่ มันเป็นเงินก้อนแรกในชีวิตของลูกชายตัวเล็กๆของแม่ ที่ส่งไปให้ โยมก็เหมือนกัน น้ำทุกหยดมีต้นน้ำคนทุกคนมีที่มานะ เรามีความสุขมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้แล้วย้อนกลับไปมองต้นน้ำของเราว่าพ่อของเราแม่ของเรากินอิ่มนอนอุ่นเหมือนเราไหมเสื้อผ้าอาภรณ์สมบูรณ์พร้อมเหมือนเราไหมที่อยู่ที่อาศัยมั่นคงเป็นหลักฐานเหมือนเราไหมนี่แหละคือให้โยมทั้งหลายย้อนกลับไปใช้เงิน ก้อนสุดท้ายนี้เพื่อผู้มีพระคุณของเราด้วย และอย่าลืมวันหนึ่งเมื่อท่านล่วงลับดับขันไปก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านด้วยเพราะอะไร เพราะว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณต่อเราไม่ใช่เฉพาะตอนที่ยังมีชีวิต แม้กระทั่งว่าท่านจะเหลือแต่อัฐิคือเถ้ากระดูก ความเป็นพ่อเป็นแม่ของท่านกับเราก็ยังแยกกันไม่ออกต่อให้เหลือเพียงฟันที่เราเรียกว่าเขี้ยว เราเอามากรอบก็ยังเป็นเขี้ยวพ่อเขี้ยวแม่เป็นกระดูกก็ยังเป็นกระดูกพ่อกระดูกแม่เป็นเถ้าก็ยังเป็นเถ้าพ่อเถ้าแม่ความเป็นพ่อแม่ลูกตัดไม่ตายขายไม่ขาดดังนั้น อย่าเนรคุณเป็นอันขาดเงินก้อนสุดท้ายอุปถัมภ์บำรุงพ่อแม่ให้กินอิ่มนอนอุ่นแล้วและเมื่อท่านล่วงลับดับขัน ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านด้วย ทำได้อย่างนี้คุณโยมจะได้ชื่อว่าเป็นลูกกตัญญูที่สมบูรณ์แบบ เห็นหรือยัง ทั้ง6ประการนี้ก็คือหลักในการใช้เงินที่ ในโอกาสที่ได้มาเยี่ยมคุณโยมซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารคุณโยม เลี้ยงภัตตาหารก็ถือว่าบ้านอวยทาน อาตมาภาพก็เลี้ยงธรรมะก็ถือว่าวัดอวยธรรม ต่างคนต่างอวยต่างคนต่างอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันโดยวิธีการที่ถูกต้องเช่นนี้ โยมก็เจริญพระก็เจริญ ฉะนั้นในวันนี้ก็ขอมอบธรรมกถาสั้นๆนี้ไว้เป็นเข็มทิศสำหรับการประกอบธุรกิจของคุณโยมตลอดจนถึงกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกคนให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญก้าวหน้าทั้งในชีวิตและในการทำธุรกิจ ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นทุกคนเทอญ